สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสามีซื้อน้ำส้มมาแพงภรรยาบอกเอาไปคืนเชื่อฟังสุดท้ายรวย 9,500 ล้าน เชื่อภรรยาแล้วรวยมีจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นภรรยาสั่งทาเย็บซูโอมิสามีผู้ซึ่งกลับมาจากการซื้อของที่ร้านช็อปไรท์ในเมืองแฮเกนแซกรัฐนิวเจอร์ซีย์ในปีค.ศ. 2018 ชายวัย 56 ผู้รักภรรยาคนนี้ไม่หือไม่อือใดๆเขาปฏิบัติตามคำแนะนำของภรรยาทันทีซูโอมิขับรถกลับไปยังร้านค้าเดิมเพื่อขอคืนน้ำส้มเขาได้เงินกลับคืนมาเต็มจำนวน5 ดอลลาร์และกำลังจะเดินกลับไปที่รถเพื่อเอาเงินไปคืนภรรยาแต่แล้วตาของเขาไปสะดุดอะไรบางอย่าง Powerball รางวัลมูลค่า306ล้านดอลลาร์ป้ายโฆษณาลอตเตอรี่ตั้งอยู่บนเคาน์เตอร์บริการลูกค้าฉันชอบเลขนี้จังและภรรยาของฉันก็น่าจะชอบซูโอมิคิดในใจและรีบปรี่เข้าไปซื้อทันทีเขาซื้อไป2ใบโดยใช้เงินทั้งหมดจากที่คืนน้ำส้มวันต่อมาขณะที่ซูโอมิกำลังจะทำสวนเขาก็ชำเลืองไปเห็นรถของตนที่สกปรกไม่รู้ว่าเพราะกลัวภรรยาบ่นหรือเรื่องอันใดซูโอมิตัดสินใจหยุดทำสวนและขับรถไปล้างทันทีในขณะที่ติดไฟแดงอยู่นั้นเขาก็เหลือบไปเห็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ทางขวามือเขานึกขึ้นได้ทันทีว่าซื้อลอตเตอรี่มาและวันนี้เป็นวันประกาศผลซูโอมิจึงตัดสินใจเข้าไปจอดและเดินเข้าไปข้างในเพื่อตรวจผลลอตเตอรี่ซูโอมิหยิบใบแรกมาสแกนกับเครื่องตรวจที่อยู่ในเซเว่นคุณไม่ใช่ผู้ชนะเครื่องตรวจบอกกับเขาจากนั้นเขาหยิบใบสุดท้ายมาสแกนโปรดติดต่อแคชเชียร์เพื่อดูคำแนะนำต่อไปซูโอมิงงกับคำอธิบายที่เครื่องตรวจบอกกับเขา เขาจึงเดินไปที่แคชเชียร์และเอาตั๋วใบที่2ไปยื่นให้รบกวนช่วยตรวจสอบได้ไหมฉันคิดว่าเครื่องของคุณไม่ค่อยดีซูโอมิบอกกับพนักงานแคชเชียร์พนักงานนำบัตรไปตรวจสอบเพียงไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นโอ้พระเจ้าพนักงานตะโกนลั่นคุณหมายความว่าอย่างไรซูโอมิถามด้วยความงงโอ้พระเจ้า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 เธอพูดไม่หยุดแม้เขาจะพยายามถามเธอครั้งแล้วครั้งเล่าก็ตามจนหัวใจของเขาเต้นเร็วอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนจนในที่สุดเธอก็พูดกับเขาว่าใหญ่ซูโอมิมองดูตัวเลขเขาตัวชาเบลอกลับบ้านไม่ถูกเป็นเวลากว่า2 ชั่วโมงที่เขาขับรถวนไปวนมาจนพอที่จะตั้งสติได้เขาจึงตัดสินใจกลับบ้านทำไมใช้เวลานานขนาดนี้หายไปไหนมาภรรยายืนรอหน้าบ้านด้วยความโมโหและสงสัยแต่จากความโมโหกลับกลายเป็นความงุนงงทันทีเมื่อเห็นสามีของตนเดินร้องไห้มาหาเธอซูโอมินำผลรางวัลให้เธอดูโดยไม่พูดใดๆจากนั้นทั้งสองก็ร้องไห้พร้อมกันทั้งสองถูกรางวัล315ล้าน3แสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 9,500 ล้านบาท ซูโอมิออกจากงานและวางแผนที่จะอยู่เฉยๆที่บ้านหลังเดิมกับภรรยาของเขา สิ่งแรกที่เขาวางแผนจะทำคือการชำระเงินกู้ที่จ่ายให้ลูกสาวของเขาไปเรียนมหาวิทยาลัยในปีหน้า และจ่ายค่าผ่อนบ้านให้หมด ผมรักน้ำส้มเข้าแล้วซูโอมิกล่าวในงานแถลงข่าวในปีค.ศ. 2018 ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก TK Variety ขอบคุณครับ